สัญญาณกันขโมยดัง เจนี่สวยๆขับรถเองมาชิลกับเพื่อนแต่สัญญาณกันขโมยดังจนโดนแซวแต่ช็อตนี้ทำโฟกัสผิดจุดไปหมด นางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณต้องบอกว่าเธอมีไลฟ์สไตล์ที่ชวนติดตามมากๆ ทั้งการเช็คอินมุมเก๋ๆที่สำคัญในเรื่องของแฟชั่น เสื้อผ้าหน้าผมเป็นไอดอลสำหรับสาวๆเลยก่อนหน้านี้แฟนๆแห่กดไลค์ให้กับเจนี่จากภาพการนั่งชิลๆที่ร้านกาแฟกับเพื่อนรักเพื่อนซี้อย่างนานาไรบีน่าและดีเจบอย ต้องบอกว่าลุคเด็กเนิร์ดของเจนี่นั้นกระชากวัยสุดๆไปเลย และในวันนั้นดีเจบอยได้เผยเบื้องหลังการเดินทางมาของเจนี่กับการขับรถหรูมาด้วยตัวเองมานั่งจอยๆเมาท์มอยกับเพื่อนๆ ซึ่งดีเจบอยได้อัดคลิปและเขียนบอกเล่าไว้ว่า ไม่ได้เจอเพื่อนเป็นเดือนแต่เพื่อนมีเวลาให้แค่ สามสิบ นาที นอกจากนี้ในคลิปยังมีความฮาความน่าเอ็นดูจากการที่เจนี่ไม่ค่อยได้ขับรถเองสักเท่าไหร่ เพราะดีเจบอยบอกว่าการขับรถมาเองของเจนี่ทุกครั้งที่เปิดประตูสัญญาณกันขโมยจะดังทุกครั้งจนถูกแซวว่าใช่รถตัวเองซื้อมาจริงๆใช่ไหม ซึ่งในคลิปเต็มไปด้วยความน่ารักจริงๆ แต่บอกเลยว่านอกจากจะโฟกัสไปที่ความโก๊ะๆของเธอแล้วช็อตนี้แฟนๆยังโฟกัสผิดจุดอีกด้วย เพราะหน้าใสๆของเจนี่แบบไร้เมคอัพนั้นทำสะดุดสายตาจริงๆ เป็นคุณแม่ที่หน้าเด็กลงเรื่อยๆและสวยขึ้นทุกวันจริงๆ